คุณเคยได้ยินชื่อหมีน้ำหรือทาร์ดิเกรดไหมครับ เจ้านี่ไม่ได้เป็นหมีจริงๆหรอก แต่เป็นสัตว์จิ๋วที่มีความทนทานที่สุดในโลกเลยทีเดียว ทาร์ดิเกรดมีขนาดเล็กแค่ประมาณครึ่งมิลลิเมตร มองด้วยตาเปล่า แทบไม่เห็น แต่ร่างกายมันมีขาเล็กๆ 8 ขา และหน้าตาที่น่ารักเหมือนตุ๊กตาใต้น้ำ เลยได้ฉายาว่า หมีน้ำ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือความอึดขั้นเทพทาร์ดิเกรดสามารถอยู่รอดได้ทั้งในทะเลลึก ใต้ชั้นน้ำแข็ง บนภูเขาสูง หรือแม้กระทั่งในสภาวะอวกาศ พวกมันสามารถทนความร้อนกว่า 150 องศา ความเย็นติดลบเกือบศูนย์สมบูรณ์ รังสีที่ฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นได้สบายๆ หรือแม้แต่การขาดน้ำเป็น 10 ปี เคล็ดลับอยู่ที่สภาวะที่เรียกว่า ครายพิทูบิโอซิส ซึ่งมันจะทำตัวหดเล็ก กลายเป็นเหมือนก้อนแห้งๆ รอจนกว่าสภาพแวดล้อมเหมาะสมแล้ว จึงฟื้นคืนชีพกลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง ถึงแม้ทาร์ดิเกรดจะเป็นสิ่งมีชีวิตเล็กที่สุดที่เรามักมองข้าม แต่ก็ทำให้เราได้เรียนรู้ว่าความแข็งแกร่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดเลย